ความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับท่าน
ก็ที่ได้รับรายงานจาก ทางผู้รับผิดชอบนะครับ คือท่านรองดำรงศักดิ์กับผู้บัญชาการนครบาลก็บอกว่าก็ได้เตรียมการ ที่ จำเป็นต้องทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
โดยเฉพาะในประเด็นที่ลักษณะเหมือนเป็นการชักชวนโดยที่อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเข้าข่ายกระทำความผิดเลยไหมท่าน
เมื่อเช้านี้ทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้ก็ได้แถลงข่าวไปแล้ว แล้วก็ ก็ได้เห็นแล้วว่าทางทีมงานโฆษกเขาก็ได้ ย้ำเตือนในประเด็นนี้ไปแล้วกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า เราเนี่ยยังอยู่ในเรื่องของการระวังป้องกันการแพร่ระบาด ตามมาตรการป้องกันโควิด นะครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายพระราชบัญญัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นก็ขอให้คำนึงถึง ข้อห้ามข้อกำหนดนี้ด้วยครับก็เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ นะครับ การที่เรามาชุมนุมใน จำนวนมากๆเนี่ยซึ่งกฎหมายเขาก็บอกแล้วว่า ไม่ไม่อนุญาตให้ทำ ถ้าทำก็ต้องมีมาตรการที่ที่ ที่ เอ่อเป็นที่ที่ที่กำหนดไว้ครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะจำเป็นนะครับที่จะต้องดำเนินการ ตามมาตรการ เพื่อให้ให้เป็นไปตามกฎหมายในทุกๆเรื่อง ก็ฝากเตือนด้วยว่ายังไงก็ ขอร้องว่าให้คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย
แต่ดูแล้วมันเหมือนมันมันหมิ่นเหม่นะกับข้อกฎหมายที่แบบมีการชักชวนซึ่งมันเป็นการกระทำความผิดที่ชัดเจนตรงนี้เราสามารถ
ครับก็ก็ดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับดำเนินคดีทุกรายอยู่แล้วถ้าถ้าฝ่าฝืนกันอย่างนี้
ผบครับพื้นพรุ่งนี้มีความเป็นกังวลไหมครับ
คือเราก็ได้คิดว่าเราได้เตรียมการไว้ไว้ตามที่สมควรจะต้องทำนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีได้การพูดคุยกันด้วยครับคนที่จัด
แล้วกรณี
คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร
มีการประเมินไหมว่าจะอาจจะต้องมีการตั้งเครื่องกีดขวางเหมือนครั้งที่ผ่านมาครับท่าน
ก็เตรียมไว้ครับเตรียมไว้ถ้าจำเป็นต้องทำก็ต้องทำ
ตรงนี้จะต้องให้มอนิเตอร์ไหมครับเพราะว่าแกนนำบางคนติดเงื่อนไขศาลด้วยครับท่าน
ก็ทุกอย่างก็บอกแล้วนะครับว่าท่านมีข้อจำทุกคนมีข้อจำกัดก็ขอให้ระมัดระวัง ว่าอย่าทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎหมาย
แต่ในส่วนสำหรับบุคคลที่ที่มีเงื่อนไขกับศาลนี่เราเฝ้าสังเกตการพิเศษ
ก็มันทุกคนแหละครับมันต้องตรวจสอบอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเน้นคนไหนคนไหนนะ คือตามกติกา
ผบคะมีบางม็อบที่บอกว่าจะค้างคืนด้วยอันนี้เราจะดำเนินการยังไงอะคะ
อย่างที่บอกนะครับว่าเราบังคับใช้กฎหมายนะครับก็คงตามนั้น
ผบครับขออนุญาตถามเรื่อง